ค่ะรบกวนทุกท่านปรบมือนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และนี่คืองาน National
บพค จริงๆ ขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งบพค คือหน่วยงานที่เป็น funding agency เป็นหน่วยงานที่ให้ทุนในการสร้างและพัฒนากำลังคนทางด้านวิจัยและนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อที่จะตอบสนองสาขาที่เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศ เพราะฉะนั้นในแง่ของ coding ถือว่าเป็นวิชาฐาน ถือว่าเป็นภาษาฐานภาษาหนึ่งที่จะนำไปส่งเรื่องของการสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพใหม่ๆของประเทศ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธกิจหนึ่งของบพคที่จะต้องให้ทุนสนับสนุนนะคะ โดยตอนนี้บพคไม่ได้ทำงานคนเดียว บพคต่อยอดโดยการทำงานกับเขาเรียกว่าหน่วยงานที่เป็นเขาเรียกว่า strategic partner หรือเป็น partner ที่มีหน่วยงานเชื่อมโยงกันในแง่ของหน้าที่และพันธกิจ อย่างเช่นนะคะคุณอิสเรศนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือท่านเป็นรองผู้อำนวยการสมาคมโปรแกรมเมอร์แห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็คือถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือท่านมี demand แล้วท่านก็ต้องการสร้างคนกลุ่มนี้ไปด้วยกันนะคะ ส่วนอีกท่านนี้ก็คือเป็นหน่วยงานที่มาจากกระทรวง ดี อี เรียกว่าอะไรนะคะ
ดีป้าครับอ่า
เป็นดีป้านะคะค่ะ
ใช่ครับผู้ที่ได้รับสนับสนุนจากดีป้า
ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะโอเคดีป้านี้ก็คือสร้างคนเพื่อที่จะไปพัฒนาเรื่องของประเทศที่จะเป็นดิจิตอลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ให้ความรู้กับเด็กมากๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเตรียมพร้อมเลย ส่วนบพคเราก็คือเป็นเยาวชนขึ้นมาตั้งแต่อายุ สิบหก ไปจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปี เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าทำงาน เตรียมพร้อมสำหรับการที่จะ get อาชีพใหม่ๆ เตรียมพร้อมที่จะเป็นสตาร์ทอัพเป็น entrepreneurship ที่จะมีอาชีพใหม่ ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมเมอร์นะคะ คนที่เขียนโค้ด Big Data Analytics ชนิดต่างๆ นี่คืออาชีพที่บพคพัฒนาและทำงานร่วมกันกับ Stakeholder ทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน มหาวิทยาลัยซึ่งมีหลักสูตรนะคะ นั่นคือส่วนสำคัญที่ทำอยู่ค่ะ ค่ะ
อย่างที่อาจารย์สมปองได้กล่าวไว้ถูกต้องครับภารกิจของในหมวกสมาคมเนี่ยเราพัฒนาในมุมมองของทักษะองค์ความรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นเราช่วยในมุมมองของผมไป connect กลุ่มโปรแกรมเมอร์ต่างประเทศที่เราชื่อว่า ดี แมป อีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ มาช่วยกับโครงการของอาจารย์สมปองด้วย
ค่ะ
มันแปลว่าไม่ใช่แค่องค์ความรู้ในประเทศแล้วเราเอาองค์ความรู้จากต่างประเทศมามาช่วย mentoring หลังจากนั้นเรา
ค่ะ
connect ไปสู่อุตสาหกรรมครับอันนี้คือในหมวกที่ผมมาช่วยกับอาจารย์สมปองในครั้งนี้ครับ
ถูกค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะพอในแง่ของกระบวนการเรียนรู้แบบใหม่เลย
ครับ
เพราะคนไทยก็จะมักมองว่าเออ coding เป็นอะไรน่ากลัวจัง เยอะจัง ยากจัง ใช่ไหมคะ ขออนุญาตว่าการที่เราจะ connect เพื่อสร้างอาชีพกับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะ วิธีการเรียนรู้ใหม่ที่อยู่ในส่วนของบพคร่วมกันกับสมาคมโปรแกรมเมอร์ร่วมกันกับดีป้า เรามีหลักการของการเรียนแบบใหม่คือ play Learn แล้วก็ earn แปลว่า เรียนไปด้วย มีความสุขในการเรียนพร้อมกับสามารถที่จะประกอบอาชีพและมีรายได้ขณะที่อยู่ในเขาเรียกว่าหลักสูตรหรือระบบของเราค่ะ